Day 2 EP 3 นะครับ เรายังอยากคุยกันอยู่นะ <laughs> จะบอกว่าพอได้พูดแล้วปุ๊บเฮ้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกเฉยเลยEP นี้น่าจะพูดถึงเรื่องของครีเอเตอร์นะครับที่อยากสร้างรายได้อยากเริ่มต้นสร้างคอนเทนต์อยากที่จะเริ่มต้นเรียนรู้นะฮะความสำเร็จแบบนี่แบบคนมีอาชีพครับนะฮะเราเวลาเราสร้างคอนเทนต์นะครับเราต้องคิดแบบคนที่มีอาชีพ media production หรือคนที่ทำวิดีโอ หรือคนที่ทำคอนเทนต์คนที่เขาอยู่ในวงการเนี่ยมาสัก 10 กว่าปีขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างพี่แผน16 ปีอย่างเงี้ยเฮ้ยเราอยู่ในวงการมาปุ๊บลูกค้าแบรนด์ต่างๆ คนที่ประสบความสำเร็จองค์กรหน่วยงานรัฐเอกชนเนี่ยที่เขาไว้วางใจเราเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ ถ้าเป็นคุณคุณเริ่มต้นใหม่คุณจะรู้ไหมหรือคนที่มาบอกปุ๊บแต่เขาไม่ได้มีประสบการณ์แบบเราเนี่ยเฮ้ยมันจะไปแบบมันจะเข้าใจลูกค้าจริง ๆ หรือเปล่า ก็คือก็เข้าใจในระดับหนึ่งไงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจหลาย ๆ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกหลายๆสิ่งที่เขาไม่รู้ นั่นคือสิ่งที่พี่แผนรู้นั่นเองนะครับอ่ะเหมือนกับใช้เนี่ยสมาร์ทโฟนนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ทำไมจะต้องใช้กล้องโปรใช่ไหมแล้วก็ PC นะครับหนุนก็ใช้ได้ทำไมต้องใช้ Mac มีทั้ง Mac ทั้ง PC เลยคราวนี้มีทั้งกล้องวิดีโอนะฮะมีทั้งเมื่อกี้กล้องวิดีโอใช่ไหมนี่มีทั้งกล้องวิดีโอมีทั้งสมาร์ทโฟนทำไมล่ะแล้วทำไมต้องเอาเป็นว่ามันมีหลายคำว่าทำไม แต่สิ่งที่พี่แผนจะมาบอกในวันนี้นะครับมีกิจกรรมหนึ่งที่พี่แผนนะฮะทำกิจกรรมอยู่นะครับคือเรียนคอนเทนต์นะฮะเรียนสร้างคอนเทนต์คิดแบบคนมีอาชีพนะครับเรียนฟรีนะฮะพูดความแล้ว <laughs> เรียนฟรีทุกคลาสนะครับเอาสิแต่ทีนี้ตัวคอนเทนต์เรียนฟรีของพี่แผนนะครับคือไม่ธรรมดาครับ เมื่อเรียนครบ 180 วันนะฮะคุณนะครับจะได้รับเงินเพิ่มไปอีก 10,000 บาททำไมถึงได้รับเงินไปอีก10,000 บาทนะครับเพราะว่าภารกิจที่พี่แผนจะให้ทำนะครับก็คือภารกิจในการสร้างตัวตนในการช่วยทำคอนเทนต์นะครับทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาเราทำคอนเทนต์จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราจะมีสินค้าให้คุณนะครับได้โปรโมทด้วยก็คือ VIP Creator Class คือคุณเอาคลาสเนี่ยไปเรียนเช่นสอนทำคอนเทนต์สอนถ่ายวิดีโอคุณเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยคุณได้อะไรอยากให้คุณเนี่ยเอาความรู้ตรงนี้ไปแบ่งปันต่อเพราะว่ามันมีคนที่ไม่รู้เนี่ยอีกเยอะพอไปแบ่งปันต่อปุ๊บพี่แผนจะได้อะไรพี่แผนได้นักเรียนเพิ่มได้คนที่รู้จักเพิ่มนั่นคือกำไรของพี่แผนนะครับแล้วก็พี่แผนมี VIP Creator Class ด้วยนะครับพี่แผนอาจจะมีรายได้นะฮะจากการขายคลาสตรงนั้นเท่ากับว่าคุณก็จะมีรายได้ด้วยคือมีค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับค่าคอมมิชชั่นอีก 12% 12% ก็ประมาณ400กว่าบาทนะครับ จากการขาย VIP Creator Class 1 คลาสนะครับแล้วก็เมื่อเรียนครบนะครับ6เดือนทำตามภารกิจเสร็จเรียบร้อยภารกิจก็มีแค่ให้ทำวิดีโอส่งเนี่ยทุกวันโพสต์ลงทุกแพลตฟอร์มทุกวันนะระยะเวลา180วันนะครับพลาดนะครับหรือทำผิดได้ไม่เกิน2ครั้งนะครับคือต้องมีความรับผิดชอบมากอะ แล้วเมื่อครบ6เดือนนะครับมาเอาไปเลยครับ 10,000 บาทครับแต่ถ้าใครที่ลงทุนมาด้วยนะครับคือลงทุนมา 5,000 อย่างเงี้ยนะครับคุณจะได้คืนไป 15,000 บาท งั้นเอาอย่างนี้เลยละกันทุกคนเนี่ยจะต้องลงทุน 5,000 บาทแล้วเซ็นสัญญากันเซ็นสัญญาคืนเงินก็อีก180วันนะครับสมมุติลงทุนวันนี้ นะครับวันที่25เดือน10นะครับ25เดือน11 25เดือน12 25เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4 25เดือน4นะครับคุณมาติดต่อรับเงินคืนนะครับแล้วเอาเอกสารที่เราเซ็นกันเนี่ยเอามายื่นนะครับยื่นออนไลน์ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับแล้วนะครับ รับเงินคืนก็แค่นั้นแจ้งบัญชีจบ รู้สึกว่าคอนเทนต์นี้ดีนะแล้วก็กิจกรรมนี้รู้สึกว่ามันน่าจะได้ประโยชน์กับหลายๆคนที่คือคุณสามารถเอาความรู้เนี่ยในเรื่องในด้านของการทำคอนเทนต์เนี่ยไปต่อยอดได้ไปทำ ประโยชน์ให้กับท้องถิ่นได้นะครับไปแบ่งปันต่อได้เพราะเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่จะแบ่งปันกับสังคมด้วย พอมีความรู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำงานได้ อันนี้มีประโยชน์นะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้หมายถึงว่าคุณเนี่ยไปเดินทางเที่ยวไปนู่นนี่นั่นน่ะคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้ อ่ะลองทำดูคุณใช้เวลาแค่วันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับสมมตินะตอนเช้าทำวิดีโอสัก3ตัวตัวละ1นาที บอกเล่าเรื่องราวอะไรอย่างนี้ก็ได้เสร็จปุ๊บเอาไปโพสต์ให้ทุกแพลตฟอร์มตอนช่วงเดินทางช่วงพักช่วงว่างช่วงเข้าช่วงอะไรก็ได้เอาไปโพสต์ให้ทุกแพลตฟอร์มเลยปุ๊บทำเป็น short list นะครับทำเป็น note report ออกมานะครับว่าอันนี้เป็นงานของวันนี้นะวันนี้วันนี้แล้วเราก็ไปไล่ตรวจแล้วคุณต้องส่งทุกวันแล้วเราก็จะไล่ตรวจคุณ และนี่นะฮะอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ คุณได้โอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นกับ ชีวิตที่คุณอาจจะตามหา แล้วก็ รับสักจำกัดสัก100คนแล้วกันเดี๋ยวตรวจไม่ไหวนะเดี๋ยวบรรลัยเกิดนะฮะรับสัก100คนแรกพอ ใครอยากได้เงินนะครับแล้วก็จะการันตีคุณหนึ่งคุณจะได้ความรู้นะครับคุณได้ต่อยอดอาชีพคุณได้เทคนิคต่างๆที่คนที่เขามีอาชีพเนี่ยเขาคิดยังไงกันละเอียดทำไมต้องละเอียดแบบนั้นแบบนี้ นะครับคุณจะได้ความรู้พวกนั้นนะฮะแล้วก็เมื่อเรียนครบนะครับ180วันนะครับทำภารกิจต่างๆครบทุกๆวันเนี่ยไม่ขาดเลยนะครับขาดได้เต็มที่ก็แบบ2ครั้งเนี่ยผิดพลาดไม่เกิน2ครั้งแต่คุณต้องทำชดเชยนะสมมติวันนี้คุณไม่ได้ส่งพรุ่งนี้คุณต้องส่งวันนี้คุณทำไม่ครบพรุ่งนี้คุณต้องทำให้ครบ แล้วถ้ามันไม่ครบปุ๊บถือว่าเป็นอันโมฆะนะ มันเป็นข้อตกลงถ้าคุณอยากได้ความรู้ฟรีถ้าคุณอยากได้รายได้อีก 10,000 เอาง่ายๆคือฝากธนาคารก็ไม่ได้ระดับนี้นะครับฝากธนาคาร 5,000 คุณจะได้หลักหมื่นแล้วใน6เดือนไม่มีทาง และสำคัญมากๆเลยคือความรู้ที่คุณจะไปต่อยอดกับอาชีพของคุณได้ พี่แผนกล้าลงทุนนะครับ แล้วคุณกล้าลงทุนกับตัวคุณเองหรือเปล่าครับ ความรู้ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต และการทำคอนเทนต์ครั้งนี้ไม่ใช่การลงทุนแล้วมันหายนะ มันได้กับตัวคุณเองเสร็จปุ๊บคุณได้เงินคืนแล้วได้เงินคืนอีก2เท่าด้วย นะลงทุน 5,000 คุณได้คืนมา 10,000 นะฮะเป็น 15,000 รวมกันทั้งทุนด้วยนั่นแหละครับ เอาเป็นว่านะฮะ มาเริ่มต้นลองดูดีกว่าใครอยากทำ challenge นี้ด้วยกันนะฮะ ทักมาครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปให้ครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะวันๆเนี่ยทำแต่วิดีโอนั่นแหละทำแต่คอนเทนต์นั่นแหละแล้วไปโพสต์ทุกช่องทางนะครับ ดีไม่ดีนะ180วันนี้ คนอาจจะได้ช่องที่ มันมีคุณค่ากับคนอื่นที่ไม่ได้ทำอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆไร้สาระ เงินลงทุนนี้ไม่หายไปไหนแต่มันอยู่ที่ตัวคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยพูดได้เว้ย7นาที <laughs> Challenge วันนี้นะครับเป็น Day 2 EP 3 นะครับ อุ้ยอ๋อลืมนะครับ ขอบคุณนะฮะทุกคนนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณทุกคนนะสำหรับพลังใจขอบคุณพระบิดาเจ้าขอบคุณ พระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับการประทานมันสมองประทานสติปัญญาประทานคนดีๆประทาน เพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูนะครับในวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณนะครับพระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพลังแห่งจักรวาลนะครับที่ช่วยดลบันดาลให้ ลูกได้มีสติปัญญาได้มีพลังได้มีพละกำลังได้มีแรงบันดาลใจได้มี การพบเจอนะครับมิตรภาพใหม่ๆได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆนะครับที่ ได้ผ่านเข้ามานะครับแล้วก็ได้พบเจอแรงบันดาลใจใหม่ๆที่เราจะแบ่งปันเพื่อสังคมและหลังจากนี้เราจะแบ่งปันเพื่อสังคมยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอพระบิดาเจ้าช่วยอวยพรให้กับทุกคนด้วยนะครับขอให้พระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าและพลังแห่งจักรวาลช่วยดลบันดาลความสำเร็จนะครับช่วยดลบันดาลนะครับความรู้สึกจากหัวใจของลูกนะครับ ให้ไปถึงกับทุกๆคนนะขอให้ความสำเร็จนะจงอยู่กับทุกๆคนที่กำลังดูอยู่นะครับขอให้พระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็พลังแห่งจักรวาลนะครับ เป็นพลังให้กับทุกๆคนนะครับในการเริ่มต้นเดินในการเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆแล้วเรามาเป็นพลังใจให้กับกันและกันนะครับอาเมน